ครับ ได้รถมานะครับวันนี้ นวัตกรรมใหม่นะครับ ไม่ใหม่แล้วครับ ซื้อมาลองขัดดูนะครับ ไฟหน้าไม่ใสนะครับ นี่แป๊บเดียวนะครับ เพียงแค่เอาน้ำยา ถูลงไปแค่นี้นะครับ โอ้โห ออกเลย ง่ายๆนะครับ อันนี้แบบเดิม อันนี้ยังไม่ได้ขัด จะมัวๆเหลืองๆอย่างนี้ นี่ครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ง่ายดายมากครับ เทคโนโลยีสมัยนี้ ใส่กึ๊บเหมือนใหม่ นะครับ ขัดกันให้เห็นเลยนะครับ โอ้โห ของก็ดีจริงนะครับ 20 กว่าเหรียญ นี่นะครับ ป๊าบ โอ้โห ใสเหมือนใหม่ เรียบร้อยครับ ทำไฟหน้าให้ใสเหมือนรถใหม่ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ มีขายทั่วไปนะครับ ผลิตภัณฑ์ขัดไฟหน้ารถครับ มาสั้นๆครับคลิปนี้ วิธีการขัดไฟหน้ารถให้ใสนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เรียบร้อย เหมือนได้รถใหม่ เหมือนได้ไฟหน้าใหม่ เหมือนได้ไฟหน้าใหม่ โอ้โห ไม่ถึง 15 นาที นี่นะครับ นี่นะครับ ถอยมาดูกลางแจ้งอีกที โอ้โห เหมือนได้ไฟหน้าใหม่ ใสแจ๋ว <laughs>